ถ้าเกิดที่บ้านเพื่อนๆมีรถเล็กอย่าง หนึ่งร้อยสิบ ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี อยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้รถอีกคันนึงเพิ่มขึ้นมาที่ต้องการจะทำเวลาในการไปทำงานให้เร็วขึ้นนะฮะ สมมุติว่าบ้านเพื่อนๆอยู่ห่างจากที่ทำงานสัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรเนี่ย การมีรถ สี่ร้อย ซีซี มาขี่ไปทำงานเนี่ยมันก็จะช่วยทำเวลาได้มากยิ่งขึ้นอยู่พอสมควร รวมถึงราคาค่าตัวนะครับ สองแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทเนี่ย ถ้าเราดาวสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณสัก สี่ห้าหมื่น เนาะ แล้วก็ได้เงินกิฟต์ช่วยนะครับ ซึ่งกิฟต์ของเดือนนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ก็จะช่วยลดเงินดาวลงไปอีกนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการผ่อนก็ตกประมาณ สามพัน ไปปลายๆหรือ สี่พัน หน่อยๆ แล้วแต่จำนวนงวดที่เราเลือกเนาะ ว่าจะเลือก สี่สิบแปด งวดหรือ หกสิบ งวดนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องเจ็ด Sreepomsa นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Kawasaki PJMotor ที่สกลนครนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถ Kawasaki Ninja สี่ร้อย ตัวท็อปตัว เอช จี รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จากในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ ที่ผมพาไปดู Ninja สี่ร้อย ตัว Standard นะครับ คันนั้นก็จะเป็นสีดำสติกเกอร์สีเขียวนะฮะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในรุ่น Standard ตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะฮะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย เนาะ ใน Ninja สี่ร้อย เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพามาดูตัวท็อปนะฮะ ซึ่งตัวท็อปเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของดีไซน์ของสีนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ที่แตกต่างจากตัวรองท็อปแล้วก็ตัว Standard นะฮะ รวมถึงจะมีอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมาพิเศษหนึ่งตัวนะครับ ก็คือในเรื่องของกุญแจ smart key คือพูดง่ายๆว่ากุญแจรีโมทนั่นแหละเนาะ ก็คือถือกุญแจมาใกล้ๆรถก็สามารถปลดล็อกรถกดสตาร์ทแล้วก็ขับรถออกไปได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องถือกุญแจเอาไปเสียบนะครับ ซึ่งในเรื่องของราคาค่าตัวก็แพงกว่าตัว Standard เพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ดพันสองร้อย บาทนะฮะ ก็จะเป็นราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับ ซึ่งผมมองว่าราคาเนี่ยเป็นราคาที่ไม่แพงเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปทำกุญแจเพิ่มที่เป็นกุญแจ smart key แบบเนี้ยมันจะไม่ได้ราคา เจ็ดพันสองร้อย นะฮะ ทีนี้ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมได้ทำไปในตัวรุ่น Standard เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายระบบเบรกช่วงล่างเครื่องยนต์นะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดแบบย่อๆเนาะเอาแบบย่อๆก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบสองสูบเรียงนะฮะสามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับฝาสูบเป็นแบบ Double Overhead Camshaft แปด วาล์วนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำเนาะ เกียร์ก็มี หก เกียร์นะครับ แล้วก็มีคลัตช์มือ ตัวคลัตช์ก็จะเป็นคลัตช์แบบ slipper clutch นะฮะ ก็คือเวลาถอนเกียร์มันก็จะไม่ทำให้ตัว ล้อล็อกนะครับ แล้วก็แรงม้าสูงสุดก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบนะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดก็จะอยู่ที่ สามสิบแปด นิวตันเมตรที่ แปดพัน รอบนะฮะ เครื่องยนต์ก็เหมือนเดิมนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้กันมานานน่าจะ หก ปี เจ็ด ปีแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ ทีนี้ในเรื่องของรายละเอียดของตัวหน้าตาก็ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Kawasaki สไตล์นะครับ ก็คือเราจะเห็นหน้าตาแบบนี้ในตัว Ninja เกือบจะทุกรุ่นนะฮะที่เป็นไฟหน้าแยกซ้ายขวาแบบนี้ แล้วก็ตัวสันจมูกโด่งๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวชิวก็เป็นชิวใสนะครับ ชิวใส เอ่อชิวไม่สูงมากนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ตัดลมก็ต้องไปซื้อเพิ่มเนาะ แล้วก็ในเรื่องของบังโคลนหน้านะฮะบังโคลนหน้าก็คันนี้เป็น เอช จี ก็จะเป็นสีดำมันนะฮะ แล้วก็ตัววงล้อนะฮะวงล้อหน้าก็จะเป็นไซส์หนึ่งร้อยสิบนะครับ ตัวยางก็จะเป็นยางดันลอปนะฮะ ไซส์หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบขอบสิบเจ็ดนะครับ เบรกนะครับจานดิสเบรกก็จะเป็นจานแบบ floating นะฮะเป็นจานขนาดสามร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับลูกสูบก็จะเป็นลูกสูบแบบสองสูบนะฮะของนิชชินนะครับ ระบบเบรกเนี่ย smooth มากนะของ Ninja สี่ร้อยนะครับส่วนตัวโช้คอัพหน้านะฮะก็จะเป็นแบบ telescopic แกนสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตร แล้วก็ด้านในก็จะมีการ์ดกันฝุ่นให้นะฮะแล้วก็ถ้ามองจากมุมนี้เราก็จะเห็นคอท่อไอเสียแล้วก็ตัวหม้อน้ำไฟเลี้ยวนะฮะก็จะติดอยู่ที่ชุด fairing ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกดำด้านส่วนชุด fairing ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสีดำดำแบบ ดำประกายนะดำสวยนะครับแต่ว่าสีของสติกเกอร์ก็จะเป็นเหลืองเทานะฮะ ส่วนปั๊มเบรกด้านบนนะครับก็จะเป็นปั๊มนิชชินนะฮะนิชชินแต่เป็นตัวปั๊มโตนะครับระบบเบรกของ Ninja สี่ร้อยเนี่ยคือ เบรกได้ smooth ดีนะครับ ประกับทางด้านขวามือนะฮะก็จะมี Start Stop Engine ข้างล่างก็จะเป็นปุ่ม Start มือนะฮะ ประกับทางด้านซ้ายมือนะฮะก็จะเป็นฟังก์ชันมาตรฐานนะฮะก็คือไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่นะฮะด้านหลังก็จะมี ไฟพาร์ทนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะได้พิเศษขึ้นมาก็คือในเรื่องของกุญแจ smart key นี่ที่เพื่อนๆเห็นนะฮะไม่ว่าจะ ล็อกรถปลดล็อกรถล็อกคอรถทุกอย่างก็จะทำได้ในตัวกุญแจนี่แหละส่วนตัวเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบกึ่งเข็มกึ่งอนาล็อกเนาะตัววัดรอบก็ยังเป็นเข็มอยู่แต่ว่าในเรื่องของ จอแสดงรายละเอียดต่างๆของตัวรถนะฮะฟังก์ชันต่างๆรวมถึงตัวความเร็วก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะก็จะเป็นถังขนาดสิบสี่ลิตรนะฮะตัวถังก็จะเป็นถังเหล็กนะครับ ถังเหล็ก ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะมั่นคงอยู่นะเพราะว่าเขามีโหนกมีอะไรโผล่ขึ้นมาเข้ากับตัวรูปขาของเรานะครับ สีนี่สวยมากนะสีเป็นสีดำที่มีประกายมุกนะครับ โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบสีมันๆแบบนี้นะฮะ ตัวเบาะรถนะฮะเบาะรถเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้า เซนติเมตรนะครับก็ถือว่าเตี้ยอยู่นะแล้วเขาก็ทำเว้าตรงปลายเบาะด้วยทำให้ยืนง่ายมากๆนะฮะ ส่วนเบาะคนซ้อนนะฮะอาจจะขัดใจสายซ้อนสายแม่บ้านนิดนึงนะเพราะว่าเขาทำค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะฮะแต่ว่าเขาก็ทำไปตามในเรื่องของดีไซน์ให้เป็นแบบสปอร์ตเนาะ ตัวท้ายก็จะเป็นท้ายโป่งแล้วก็แหลมๆแบบนี้นะฮะ คือโป่งด้านข้างแล้วก็แหลมยาว ไฟท้ายเป็นแบบดาวกระจายนะฮะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟสองป้ายก็จะเป็นแบบหลอดไส้เนาะ ตัวบังโคลนท้ายก็อาจจะสั้นๆนิดนึงนะฮะ แต่บางคนอาจจะ มองว่าสั้นไม่มากพอก็จะไปถอดออกนะฮะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ นานาจิตตังใส่ป้ายสั้นหรืออะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ถัดลงมานะฮะ ระบบช่วงล่างด้านหลังนะครับ ตัววงล้อเนี่ยก็จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ส่วนยางก็จะเป็นยางไซส์มาตรฐานของรถสปอร์ตขนาดกลางนะฮะ ก็คือไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบทับหกสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนจานดิสเบรกหลังนะครับ ก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็ตัวปั๊มเบรกหลังก็จะเป็นปั๊มนิชชิน สอง ลูกสูบ เป็นปั๊มถือว่าเป็นปั๊มตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ แล้ว ระบบเบรกของ สี่ร้อย นี่ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ถ้าใครเคยขี่จะรู้สึกถึง feeling ในการขับขี่เนี่ย มันตอบสนองได้ดีนะครับ ตอบสนองได้ดีไม่ว่าจะเลี้ยวพับซ้ายพับขวาหรือว่าเบรกนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสวิงอาร์มนะฮะ ก็ยังเป็นสวิงอาร์มกล่องสี่เหลี่ยมอยู่ ตัวโช้คอัพหลังนะฮะ จะเป็นโช้คอัพแก๊สมาแล้วนะครับ สามารถปรับสปริง preload นะฮะ ให้เหมาะสมกับน้ำหนักของตัวคนขับคนซ้อนเนาะ แล้วก็ด้านล่างเราก็จะเห็น กระเดื่องทดแรงนะฮะ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ระบบช่วงล่างมันมีความละเอียดอ่อนมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนพักเท้าของคนขับทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีลูกหมากนะฮะ แล้วก็ตัวคันเกียร์ก็เป็นคันเกียร์ปั๊มขึ้นรูปสวยงาม แล้วก็มีตัวกาดกันส้นเท้าไปโดนโซ่ด้วยนะฮะ ส่วนพักเท้าคนซ้อนนะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปนะฮะ ดีไซน์สวยนะ แล้วก็มีตะขอเกี่ยวเชือกนะฮะ ที่ตรงพักเท้าด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของท่อไอเสียนะฮะ ท่อไอเสียก็ จะมีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ ค่อนข้างใหญ่อยู่นะฮะ แต่เขาก็พยายามจะทำดีไซน์ให้มันสวยนะ ก็โดยการใช้ฝาปิดที่เป็นฝาสแตนเลสนะฮะ ถึงตัวท่อจะเป็นสีดำแต่ก็ทำพวกครอบท่อพวกอะไรเนี่ยออกมาให้สีมันตัดกันให้มันดูสวยงามนะครับ ส่วนซุ้มเสียงเนี่ยผมชอบนะ เสียงของ สี่ร้อย มันไม่เงียบเกินไปนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ดังมากเกิน ส่วน พักเท้าทางด้านขวานะฮะ ก็จะเป็นแป้นเบรกปั๊มขึ้นรูปที่สวยงามนะ แป้นเบรกแล้วก็ขาเข้าเกียร์ Ninja สี่ร้อย เนี่ยทำออกมาได้สวยนะฮะ แล้วก็มีตาแมวไว้ดูระดับน้ำมันเครื่องด้วยที่ฝาครอบเครื่องด้านขวานะครับ นี่ก็คือรายละเอียดนะครับของตัวรถ Ninja สี่ร้อย นะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของความน่าใช้กันนะครับ Ninja สี่ร้อย น่าใช้ไหมนะฮะ ก็อย่างที่อธิบายไปในคลิปก่อนนะครับว่า Ninja สี่ร้อย เนี่ยเขายังไม่ถูกจัดว่าเป็น Big Bike นะครับ เพราะว่าจากกฎหมายใหม่ล่าสุดที่จะบังคับใช้ในปีหน้านะฮะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ก็คือในเรื่องของใบขับขี่ Big Bike นะฮะ คำนิยามคำว่า Big Bike ของเขาก็จะเป็นรถที่มี เป็นรถมอเตอร์ไซค์ สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไปนะฮะ แล้วก็มีแรงม้ามากกว่า สี่สิบหกจุดเก้า แรงม้าขึ้นไปนะฮะ คือคนที่จะขับจะขี่เนี่ยก็จะต้องสอบใบขับขี่ใหม่เป็นใบขับขี่เฉพาะของบิ๊กไบค์ซึ่งมันจะมีผลบังคับใช้หลักๆก็คือในเรื่องของเวลาเราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าประกันภัยใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่มีใบขับขี่เนี่ยเราจะกลายเป็นคนผิดไปโดยปริยายจริงๆผมก็แนะนำให้ไปสอบนะครับในเรื่องของการสอบเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะยากหรอกถ้าเราตั้งใจจริงๆยังไงก็ต้องสอบผ่านอยู่แล้วแต่สิ่งที่น่ากังวลใจอย่างหนึ่งตามมาก็คือในเรื่องของความเข้มงวดในการตรวจขันใบอนุญาตขับขี่ของเจ้าหน้าที่นะฮะถ้าเกิดเราเป็นรถบิ๊กไบค์เนี่ยก็เป็นไปได้ที่เราจะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะฮะจากทางเจ้าหน้าที่นะฮะผมเลยมองว่ารถ Ninja สี่ร้อยเนี่ยที่เราไม่จำเป็นต้องสอบใบขับขี่เนี่ยมันจะลดความเพ่งเล็งของทางเจ้าหน้าที่ได้เยอะนะครับซึ่งมันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะครับแล้วมันก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะสามร้อยเก้าสิบเก้าซีซีแล้วก็สี่สิบห้าแรงม้าเนี่ยคือมันค่อนข้างจะได้เปรียบกว่ารถคันอื่นมากๆนะครับเพราะว่าซีซีมันใกล้เส้นแบ่งแล้วก็แรงม้าก็ใกล้เส้นแบ่งนะฮะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของค่าบำรุงรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นโซ่สเตอร์ ล้อยางเบรกชิ้นส่วน part ต่างๆถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยอาจจะแพงกว่ารถเล็กทั่วไปอยู่นะฮะแต่ว่าประหยัดได้กว่าตัว Big Bike คลาสหกร้อยห้าสิบหรือว่าคลาสพันแน่นอนนะฮะซึ่งมันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานประจำวันนั่นแหละนะฮะถ้าเกิดที่บ้านเพื่อนๆมีรถเล็กอย่างหนึ่งร้อยสิบซีซีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีหรือหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้รถอีกคันนึงเพิ่มขึ้นมาที่ต้องการจะทำเวลาในการไปทำงานให้เร็วขึ้นนะฮะสมมุติว่าบ้านเพื่อนๆอยู่ห่างจากที่ทำงานสัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยการมีรถสี่ร้อยซีซีมาขี่ไปทำงานเนี่ยมันก็จะช่วยทำเวลาได้มากยิ่งขึ้นอยู่พอสมควรนะฮะรวมถึงราคาค่าตัวนะครับ สองแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทเนี่ยถ้าเราดาวสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณสัก สี่ห้าหมื่น เนาะแล้วก็ได้เงินกิฟต์ช่วยนะครับซึ่งกิฟต์ของเดือนนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะฮะฟรีพรบฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับก็จะช่วยลดเงินดาวลงไปอีกนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการผ่อนก็ตกประมาณ สามพัน ไปปลายๆหรือ สี่พัน หน่อยๆแล้วแต่จำนวนงวดที่เราเลือกเนาะว่าจะเลือกสี่สิบแปดงวดหรือหกสิบงวดนะครับถ้าหกสิบงวดก็ไม่ถึง สี่พัน นะฮะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูตัวจริงได้ที่ Kawasaki PJMotor ที่สกลนครนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับรวมถึงเพจและลิงก์ไลน์ด้วยนะฮะแต่ผมอยากเน้นในเรื่องของการโทรนะฮะก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกับทางร้านเขาได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ